ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะครับ
Hey yo.
สวัสดีครับ ช่อง Wanthong Entertainment แสงไม่ค่อยมีอ่ะ วันนี้เราจะมา Reaction เพลงยาของ พี อี เอ กันนะครับ ห่างหายไปนาน ช่วงนี้ ยุ่งๆหน่อยนะฮะ <laughs> ช่วงนี้แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ปวดตามากเลย ไม่ค่อย นี่เท่าไหร่ ไม่พูดมากฮะ ไปชมกันเลยฮะ Reaction เพลงยา พี อี เอ ไปชมกันเลย ไป
Okay.
มาแล้วครับ ชื่อเพลงว่าเพลงยานะครับ
เรื่องราวของชีวิตล้วนแต่มีที่มาว่าโลกที่โหดร้ายมาจากจดหมายที่ลาพ่อแม่เห็นลูกชายแล้วถึงกับต้องขยี้ตาจากเด็กน้อยในวันนั้นดันโตมาเป็นขี้ยาสักมาเต็มตัวเป็นขาใหญ่อยู่ในซอยบ้านช่องไม่ต้องกลับไม่สนใจว่าใครคอยสนแต่กูสนแต่เพื่อนสนแต่ของในฟอยชีวิตนี้เป็นของข้ามีแต่ยาบ้ากับไฟลอยเลยใจลอยทำผิดเพราะชีวิตไม่กลัวเก่งตำรวจมาก็ขายไปก็แล้วไงไม่กลัวเกมเขียนเรื่องจริงของชีวิตใส่ลงไปในตัวเพลงภาพที่กูเห็นคือเพื่อนเอาเข็มฉีดตัวเองเบนเข็มจากการเรียนช่างแม่งเหอะเกรดสี่แล้วก็โทรหาเพื่อนพอมึงไปเอาของมาเสพดิพอฤทธิ์ยาหมดไปต้องใช้เงินเพื่อเสพอีกนี่แหละคือที่มาของปัญหายาเสพติดอ้อ
เยาวชนที่เคยใช้สารเสพติดเล่าสาเหตุตัดสินใจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ส่วนหนึ่งมาจากปัญหาครอบครัว โดยเริ่มเข้าสู่วงจรยาเสพติดจากการจำหน่าย จากนั้นทดลองเสพยาเคยาไอซ์เพราะต้องการเป็นที่ยอมรับในสังคมและกลุ่มเพื่อน แต่หลังถูกจับกุมดำเนินคดี และมีโอกาสได้อยู่ในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกำนัน
อยากเก๋าอยากเจ๋งอยากเก่งกว่ารอบตัวเลยมีคดีความต้องโดนตามให้มอบตัวเพื่อนพ้องปลุกใจว่ายังไงก็รอดชัวร์แต่ว่าหารู้ไหมที่เดือดร้อนคือครอบครัวมัวแต่โทษเบื้องบนว่าฟ้าลิขิตมาแต่ไม่โทษตัวเองที่เดินทางผิดเหมือนปิดตาทุบตีพ่อแม่ภาพนั้นมันติดตาหัวใจแตกสลายเมื่อลูกชายต้องติดยาพาคนมาช่วยลูกเรื่องร้ายต้องกำจัดโกรธแค้นแทบตายแต่ทำได้แค่กำหมัดทำยังไงแม่ก็ยอมทุ่มเงินทองไม่จำกัดพ่อแม่หวัรักษาอย่าพาลูกมาบำบัดสัตว์ร้ายในร่างกายต้องเกือบตายเพราะจิตสูบรูปร่างที่แม่ให้เจ้าใช้ยาจนบิดบูดตามเพื่อนตามไปไม่สนใจหรอกผิดถูกอยากเท่อยากเก๋ต้องดมเคให้ติดหมู่ปลูกฝังค่านิยมเพื่อนผมต้องชมไว้ใช้เงินกันไปเที่ยวต้องเคี้ยวหนมต้องอมไฟอยู่บ้านกูต้องเจ๋งเห็นพ่อแม่เป็นคนใช้มึงคิดดูเอาละกันที่เล่ามามันตรงไหม
ตามโคตรดีอ่ะ โอ้โห โอ้โห แม่
ไทยเป็นประเทศที่วัยรุ่นไม่ปลอดภัยสุ่มเสี่ยงกับปัญหาเรื่องยาตลอดวัยเพราะตำรวจแม่งขายเองกูก็ไม่รู้จะบอกใครยาบ้าไม่มีวันหมดแล้วมันจะอยู่ตลอดไป
โคตรตรงเลย
ทั้งนี้แนวทางที่หนึ่งคือการบังคับโทษตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เป็นนโยบายที่ประเทศไทยใช้มาตลอดหลายสิบปี โดยเฉพาะกับการควบคุมการแพร่ระบาดของยาบ้า และเกิดผลข้างเคียงมากมาย ขณะที่การเสนอให้การเสพหรือซื้อขายยาบ้าถูกกฎหมาย เหมือนที่บางประเทศดำเนินการ ก็อาจเป็นแนวทางที่สังคมไทยไม่อาจจะยอมรับได้
Ayo P to the A motherfucking E Bangkok boy represent อ้อสาธารณรัฐธิวาสเว้ย
อืม โห แจ๋วอ่ะ โหแจ๋วมากเลยอ่ะรามโคตรดีแล้วก็แบบ โดนอ่ะ โดนโดน เป็นไงคะ วัยรุ่นสุ่มเสี่ยงโหรามแบบโคตรได้เลยอ่ะ แจ๋วมากฮะอยากเห็น เอ็ม วี จังเลยแต่ว่ามันมีแต่ audio นะคะ เยี่ยม รู้สึกว่าน้องคนนี้จะร้องแบบจะแรปเกือบทุกเพลงที่ฟังแบบโคตรโดนอ่ะโดนสังคมมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ วันนี้ พอแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเราติดตามชมกันนะครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ